เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ตอนนี้แม่อูกำลังรีดผ้านะคะ แม่อูจะทำให้เฌอเบ็ทก่อนแล้วค่อยทำของออมเล็ต อันนี้คือ
โปรง
กระโปรงของออมเล็ต
ออมเล็ตใหญ่มาก
ใหญ่มาก อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่ ออมเล็ตไม่ใส่แล้วเพราะว่ามันแบบสั้นสั้นมากเลย ออมเล็ตก็เลย แม่อูก็เลยซื้อให้ออมเล็ตใหม่นี่แพงมาก
ลองรีดเองไหมล่ะออมเล็ต
อยากรีดนะแต่
จริงเหรอ
ร้อน
ร้อนอยู่นะลูก เดี๋ยวมาสอนวันหลัง
Okay.
เนาะ
ใช่
เนี่ยดูเด็กกระโปรงออมเล็ตใหญ่มากเลย
ใหญ่
นี่แม่อูเพิ่งรีดตัวแรกเองนะ เมื่อก่อนนะก็แบบประมาณแค่เนี้ย ตอนนี้แบบยาวมาถึง โต๊ะเตารีดแล้ว
นี่ นี่นี่กระโปรงอันนี้ ใช้ใช้จนออมเล็ตแน่นพุ่งแน่นแน่นแน่น
อันนี้เนี่ยไซส์ เนี่ย คนละครึ่งหนึ่งเลยนะออมเล็ตดู
หนึ่ง
อันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่นะ เนี่ย สองคนนี้ก็
หนูจับให้พี่เมย์ดูขามือ
อันนี้ของพี่ออมเล็ตเหรอ
ใช่หนูจับให้พี่เมย์
ไม่ขโมยใช่ไหม
ไม่ขโมยหนูจับให้พี่เมย์
เอาอันเดิมของออมเล็ตนะออมเล็ตทำอะไร มันสกปรกมากเลยใช่ไหม
ได้นะอันนึง
ไม่ได้ยิวทิชชู่เปียกหมดหรือเปล่าออมเล็ตอืม
ใช้ไปแค่ไปสองแผ่นเอง
จริงเหรออืม นี่ออมเล็ตเขาก็ไปขัด เขาเรียกว่าอะไรออมเล็ต
ถู
กระเป๋าลาก
มันมีมันมีแต่รอยดินสอ
ใช่ไหม ออมเล็ตต้องรักษาความสะอาดหน่อยเข้าใจไหม
รอยเปื้อน
นั่งเช็ดจนเรียบร้อยแล้วนะเก่งมากเยี่ยม
ดูดูมือดิ
ดำเลยใช่ไหมไปล้างด้วยลูก ระหว่างแม่อูรีดผ้านะคะ ก็ มีคน หลับไปแล้วนะคะ หนึ่งคน โอ้หลับง่ายมากเลยนะ เขาไม่ยอมขึ้นไปบนห้องนะ เขาจะรอแม่อูนะคะ ก็ อยู่ในสภาพนี้หลับจริงพ่อเอ็ม ยิงอุ้มขึ้นไปข้างบนได้ไหม
เปิดแอร์ยัง
เปิดไปเรียบร้อยละ
นอนไม่มีความเป็นผู้หญิงกุลสตรีเลย
คุณสตรีน่าจะหลับจริงนะพ่อเอ็มหลับไหม
หลับดิ ร้อนเลยดิ เขาชอบปิดตานะแต่ก็ไปเผลอปิดจนจมูกบี้หมดแล้วตอนนี้ นี่จมูกบี้เลย
หลับจริงนะทุกคน ไม่ได้โกหกนะเอาไปอย่าไปทำลูก
ไหนลอง
อุ้มขึ้นไปไหม
เปิดแอร์ยัง
เปิดแอร์ออมเล็ตขึ้นไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าออมเล็ตนอนหรือยังเพราะว่าพรุ่งนี้แม่อูบอกว่าจะให้จับโทรศัพท์เขาก็เลยนอนเดี๋ยวให้พ่อเอ็มขึ้นไปดูเดี๋ยวไปแอบดูออมเล็ตนอนหรือยังนะ
ขึ้นไปแอบดูออมเล็ต โหเขาหนักยี่สิบกว่าโลอะ
ยี่สิบห้าโลค่ะ
อ่าแม่โอ้ขึ้นไปเปิดแอร์รอเลย
เปิดแล้วค่ะพ่อเอ็มออมเล็ตอยู่ข้างบนแล้วค่ะ นี่นะคะนี่คือตู้ปลาพ่อเอ็มนะคะ present หน่อย พ่อเอ็ม
เดี๋ยวนอนกับพี่ออมเล็ตก่อน พี่ออมเล็ตก่อน
เดี๋ยวมาขึ้นไป เดี๋ยวมาขึ้นมา
มามาพับผ้าอยู่
พี่ออมเล็ตขึ้นมานอนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาไป นอนกับพี่ออมเล็ตก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้จับโทรศัพท์ เอาไหม ดูออมเล็ตนอนยังออมเล็ตก็ยังไม่นอนนะคะทุกคน ไปนอน งั้นก็ลงไปข้างล่างต่อไป นั้นมาม่ามาม่าพับผ้าอีกแป๊บหนึ่ง จะนอนกับออมเล็ตไหม
ป้าช้า
ลูกไปนอนที่มาม่าก่อนไป
ไม่ต้องช้า
นี่นะคะก็ที่นอนแม่อูนะ
หมาไม่
ยับยุยี่หมดเลย
หมาก็ชื่อเสียดาย
อีกอีกแค่สิบนาทีก็เสร็จแล้วลูก
เดี๋ยวอันที่วันนานนะ
แป๊บเดียวเอง มาพี่ออมเล็ตเลย นอนพี่ออมเล็ตก่อนเร็ว อันนี้ที่นอนน้องเฌอเบ็ทนะคะออมเล็ตก็มานอนแอบนอนที่นอนแม่อูบ้างที่นอนตัวเองไม่ไปนอนนะ ดูดิทำไมไม่ที่นอนรกอย่างเงี้ยออมเล็ตเก็บให้มันเรียบร้อยเร็ว จะหลับแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ได้จับมือถือแน่นอนไหนดูก่อนดูหน้าก่อน ลงไปกับหม่าม้าไหม ไปลงไปลงไปดูไปแล้วก็นอนนะ นอนให้เรียบร้อยนะเข้าใจไหมไป มีคนไม่นอนนะ พ่อเอ็มมีคนลงมาพ่อเอ็มอุ้มฟรีแล้วแหละ ไปไปนอนที่เดิม กลับมานอนฟรีนะพ่อเอ็มอุ้มไปฟรีรอแม่อูแป๊บหนึ่ง เข้าใจไหม โอเคไหม ยังไม่เสร็จเลยอีกแป๊บหนึ่ง ยุงกัดไหมร้อนไหมคะ อ่ะนอนปิดตาเร็ว ปิดตาก่อนเร็ว ปิดตาไหม หนูร้อนไหมลูก
ร้อน
ทนเอานะแป๊บหนึ่งอีกประมาณสิบนาทีก็เสร็จละ โอเคไหม อ่ะนอนเลย นอนกับน้องขี้มูก
อะไรอยาก
นี่ไงน้องขี้มูกเนี่ย น้องขี้มูกของพี่ออมเล็ต
อยากกิน
เมื่อกี้หลับยังถามจริง
น้องนอนหลับปูบอกว่าที่คนนั้น
ไม่เชื่อหรอกไม่ได้หลับแน่เลยใช่ไหมหลับไหมถามจริง
หลับ
จริงเหรอ หลับจริงเหรอ อันนี้เดี๋ยวให้พ่อเอ็มอุ้มไปนะแม่อุ๊ให้แม่อุ๊อาบน้ำเสร็จก่อนหรือว่า ให้อุ้มไปเลยให้แม่อุ๊อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก่อนเนาะ
ใช่ก็
แล้วก็ให้พ่อเอ็มอุ้มไปนะ
ให้ออกมาอุ้มรู้ให้พ่อเอ็ม
อุ้ยใครจะไปอุ้มตัวเบลเลอร์เทอร์แบบนี้ใครจะไปอุ้ม
เย้
ไปนอนเร็วลูกเดี๋ยวแม่อุ๊ไปทำต่อ
จุ๊บหน่อย
ไปจุ๊บแล้วจุ๊บมืออ่ะจุ๊บมือ นอนนอนนอน อุ้มฟรี
เออเหนื่อยเลย
เป็นไงกิโลเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอุ้มเดี๋ยวอีกรอบนึงก็ปลุกให้เดินเองละไม่อุ้มละ
ไม่อุ้มแล้วเนาะ
ใช่ตัวหนัก
ตัวหนักเลย
ดูปลาดีกว่า
โอ้ยเบื่อคน
เดี๋ยวค่อยอุ้มอีกที
แล้วพ่อเอ็มทำอะไรอยู่คะ
ดูปลาครับแล้วก็เล่นเกม
นี่ปลาพ่อเอ็มทุกคนเคยเห็นปลาพ่อเอ็มในคลิปออมเล็ตคิดขับหรือยังคะ สวยไหมถ้าใครบอกสวยกดหนึ่งให้แม่อุดูหน่อยนะถ้าไม่สวยกดสองให้แม่อุหน่อยแม่อุกดสองรอเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบคนรักปลามากกว่าคน รักใครมากกว่า
รักคนสิครับ
รักคนมากกว่าใช่ไหมโอเค
ใช่
นอนนอนได้แล้ว
ยูมา
หื
ยูมาคุยกับวะ
อะไรนะ
ยูมาคุยกับวะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
คือ
ฮะ
คือ
แล้วทำไมไม่รีบนอนนะพรุ่งนี้ไม่ได้จับโทรศัพท์นะ
จุ๊บจุ๊บ
ไม่จุ๊บแล้ว
จุ๊บ
ไม่เอาตัวป่วน แม่อูยังทำอะไรไม่เสร็จเลย เสร็จชุดนักเรียนออมเล็ตนะคะ กับออมเล็ตนะ แล้วก็ของแม่อูนิดหน่อย อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะคะ แม่อูก็ รีดเสื้อผ้าให้ลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องเฌอเบ็ทกัน นี่ เมื่อกี้อยู่บนที่นอนพ่อเอ็ม เมื่อกี้อยู่บนที่นอน
อ้าว
ตอนนี้เปิดพุงโชว์
ร้อน ร้อน
เชื่อป่าวว่ายังไม่นอน อุ้ยพุงอ่ะ เดี๋ยวแม่อูลองเปิดให้ดูนะว่านอนจริงหรือเปล่า ใครอยากดูพุงมั่ง เฮ้ อุ้ยตายับเลยตาติดกันเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นไรเปล่าเนี่ย ขนตาหายไปไหน ฮะ เหมือนพ่อเอ็มเลย ขนตาเหมือนพ่อเอ็มเลยนะอะดิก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  อะดิกดิกดิก อุ้ยหลับจริงทุกคน ร้อนมากเลยนะ ที่เขานอนอยู่ตรงนี้นะ จริงๆแล้วเขานอน มานานแล้วนะ แล้วเขากิ้งมาจาก ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ลงมาสู่พื้นนอนสบายกว่านะคะ แต่แม่อูเห็นเขากระพริบพ่อเอ็มกระพริบตาอยู่เลยนะ พ่อเอ็มกระพริบตาอยู่เลย นี่กระพริบตาเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใครเห็นกดหนึ่งให้แม่อูดูหน่อยนะคะ นี่กดกระพริบตา เฌอเบ็ทเธอไม่ได้ดูแล้วแหละ เธอไม่ได้จับโทรศัพท์แล้วแหละ เสียใจด้วยนะ ถ้านอนจริงพ่อเอ็มอุ้มไปก็คงไม่ตื่น ใช่ไหม พ่อเอ็ม มีการแบบว่า
ไม่อุ้มแล้ว
มีการแบบ นิ่งด้วย ไม่พูดไม่จา แต่กระพริบตาอยู่นะ เฮ้ แต่อย่าไปดูออมเล็ตกันนะคะ ว่านอนหรือเปล่า นอนจริงหรือเปล่านะคะ ให้เขาอยู่นี่นะ
เปิดพัดลมไว้เดี๋ยวป๊าป๊าอุ้มเอง
ไม่ต้องอุ้มอะไรเข้าไว้นี้แหละ แม่อุจะไปนอนกับออมเล็ตก่อน แม่อุจะปิดไฟ อืม นี่แม่อุปิดไฟแล้วนะ เฌอเบ็ท เอาไปนอนก่อนนะคะ นี่คนนอนไม่หลับค่ะ ป๊า ไม่ได้นอนจริงป๊า ดูดิ เอาหนูนอนนี่แหละหนูยังนอนไม่หลับเลย เราจะไปนอนกับพี่ออมเล็ตแล้ว
ไม่หนี
ไม่ได้หนีแต่ลูกไม่หลับเองอะทำไมลูกไม่หลับ
หนูบ้าแล้ว
หนูไม่ได้หลับหน้าตาหนูไม่ได้หลับเลยค่ะ ดูนะแต่ละคนนะ หนูหลับไหมบอกก่อนเลย
หนอก
ไม่ได้หลับใช่ไหมให้พูดอีกทีหนึ่ง
ดา
หลับหรือไม่หลับ
อยาก
โกหก
เด็ก
โกหกไปแล้วลุกขึ้นไปนอน เก็บด้วยกดที่นอนด้วย เก็บที่นอนเรียบร้อยด้วยลูก
หมอว่าหนู
ฮะ
หมอว่าหนู
เอ้าก็มันเรื่องจริงอ่ะลูกไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่แล้วพี่หมีหลอกกันหรอ
ยัง มีเพื่อนแล้วแหละไม่ได้ดู ไม่ได้ดูโทรศัพท์
ทำไมไม่ได้ดูเพราะว่ามัน่ได้ไม่ได้ดูโทรศัพท์แล้วก็ไปที่ไม่ได้ได้เจอเพราะว่าพอบอกหมอไม่นอนหรอก
แย บายคนไม่ได้นอน นี่ออมเล็ตนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลับจริงปะเนี่ยไหนดูขุนตาก่อน ยังกระพริบตาอยู่เลยค่ะ เธอเธอทำอะไรอยู่ ทำไมเธอไม่นอน
เราไม่หลับอะ
ทำไมเธอนอนไม่หลับอ่ะ เธอนอนไม่หลับออมเล็ต ทำไมเธอถึงนอนไม่หลับเธอบอกแม่อูมาเดี๋ยวนี้ หืม พรุ่งนี้เธอไม่ได้จับโทรศัพท์นะ เธอรู้ตัวหรือเปล่า เสียใจด้วยแล้วก็นอนที่คนอื่นด้วย ทำไมไม่นอนที่ตัวเองคะ ฮะ ทำไมหนูไม่นอนที่ตัวเอง แล้วทำไมไม่นอนหลับ เพราะอะไรก่อน
ไม่หลับค่ะ
คืออะไรออมเล็ต คืออะไรนะเมื่อกี้หนูพูดอะไร
พยายามเอาเอาเอาตาไปมองไปมองไฟข้างๆพอพอใกล้แสบตาก็ก็เหลือกแล้วก็นอนแล้วมันก็ไม่นอนอ่ะมันไม่ยอมนอนอ่ะ
ไม่ยอมนอนรู้ไหมว่าจะเปิดเทอมแล้ว รู้ไหม อืมรู้หรือเปล่า
มันไม่นอนอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องหนึ่งทุ่มต้องเข้านอน เพราะวันถัดไปจะต้อง ไปละไปโรงเรียน โอเคไหม โอ้ยงั้นก็อดใจไว้ค่ะโอเคไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ สำหรับคนนี้นะคะสองคนนี้ไม่ได้นอนไม่ได้ดู ไม่ได้ดูโทรศัพท์ค่ะ เป็นไร จริงจังปะเนี่ยอยากดูเหรอหนึ่งชั่วโมงพอไหม
ไม่เอาชั่วโมงหนึ่ง
เอากี่ชั่วโมง บอกมา
แล้วบอกว่าจะให้ลูกดูโทรศัพท์ว่า
โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ ทำไม อ่ะ
ร้องไห้เลย ทำไมเราไม่ทำตามกติกาคะ
ลูกพยายามแล้วอะ
โธ่น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดู โอเคสัญญาก่อนมาสัญญาก่อนเป็นคนดีก่อนเร็ว มาเป็นคนดีก่อนเร็วเป็นคนดีของแม่อูก่อนเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวตั้งใจนอนนะเดี๋ยวน้องขึ้นมาแม่อูอาบน้ำก่อนโอเคนะ